สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับกับพบกับผม Acid Aqua นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการลงอ่าถ้ำมังกรเครื่องประดับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นทีมของโคอี้แทนนะครับ เนื่องจากว่าทีมนี้จะใช้ของค่อนข้างน้อยกว่า แล้วก็จัด skill อะไรต่างๆได้ง่ายกว่าทีมของเอสปาด้านะครับ ก็ เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกิดการอัปเดตใหญ่นะครับทำให้รูปแบบทีมรวมไปถึงอ่า กิจกรรมลดกุญแจเนี่ยอาจจะหมดไปในสัปดาห์นี้นะครับ กิจกรรมลดกุญแจนะครับจะใช้ได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ก็คือก่อนอัปเดตใหญ่เลย เพราะฉะนั้น หนึ่ง สัปดาห์สุดท้ายแล้วใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มหรือว่า ยังอยากจะฟาร์มเพิ่มเติมนะครับ ก็ สามารถตุนประดับเอาไว้ได้นะครับ โดยประดับที่น่าสนใจนะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับทีมถึกแล้วนะครับ ในอนาคตนะใครที่วางแผนจะเล่นทีมถึกเนี่ย มีประดับอันนี้นะครับลด damage ทะลุ buff นะครับ ประดับนี้นะครับจะถูกเปลี่ยน option ใหม่เป็น ลดความเสียหาย สี่ถึงห้า เป้า เพราะฉะนั้นประดับเนี่ยเป็นประดับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ที่จะสะสมตุนไว้ก่อนนะอ่าส่วนประดับอื่นๆนะครับของทีม speed เองเนี่ย คงพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เห็น อ่ารูปแบบการเล่นแบบใหม่นะครับ ที่จะต้องใช้ประดับอะไรบ้างนะครับ ที่พอจะมองออกก็คือประดับอันนี้แหละนะครับลด damage สี่ถึงห้า เป้าจะค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมถึกแน่นอนนะฮะโอเคนะครับ ไปดู ทีมที่ผมใช้ดีกว่านะครับ ทีมที่ผมใช้เนี่ยได้มาจากในกลุ่มของ Seven Knights นะครับ สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะครับ น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ที่เขาใช้ทีมนี้นะครับ ทีมนี้ request ของเป็นพิเศษก็คือ อ่าเซอินตัวเดียวนะฮะเซอินเนี่ย
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจ
ก็คือใส่ full power เลยนะครับ
เอง
แล้วก็ ควรมีลด cooldown เป็นจิตวิญญาณด้วยสักขั้นห้านะครับ เพื่อลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้าใครไม่มีก็ ถ้ามี buff guild ครบนะครับ อยู่ใน guild level สิบมี buff guild ครบ ก็พอได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะใช้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับ เป็นพวกโยรังหรือว่าเคลหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นลด cooldown มาช่วยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้า มีก็จะสบายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ เซอินนะครับใส่ สอง จุดอ่อนเลยนะครับ แล้วก็ สอง โต้นะครับเป็นตัวตอบโต้ไปเลยนะครับ แหวนนะครับจะใช้เป็นแหวนวอยเจ็ดครั้งกับ Critical Damage นะครับ ที่ใส่เป็นวอยเจ็ดครั้งเพราะว่า บอสเนี่ยมีสะท้อนนะครับ ถ้าเราใส่ แหวนเนี่ยมาเนี่ยจะช่วยในช่วงตอนแรกได้ที่ยังไม่แปลงร่าง หลังแปลงร่างแล้วเราจะมีดูดเลือดนะสบายอยู่แล้วนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยเรายัง ไม่มีอ่า ไม่มีต้านสะท้อนไม่มีดูดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะตายได้ ซึ่งในคลิปเก่าผมจะใช้เป็นแหวน heal ซึ่งมันจะทำงานได้ยากกว่านะครับ หรือแหวนตีสองครั้งอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราเล่นได้ยากกว่า อันนี้คือเน้น damage ไปเลยนะครับ critical damage สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไปเลย ใส่กับแหวนวอลชิลคิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะ อันนี้นะครับ gem ก็สามารถใส่ full power ได้เลยนะครับ ตามปกติของเซอินเลยก็คือเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ critical damage กับจุดอ่อน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ อ่ะ Limit Break ก็แน่นอนนะครับ เพิ่ม damage ธาตุมืดแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ความเสียหายจุดอ่อนกับความเสียหาย critical นั่นเองนะครับ อันนี้ค่อนข้าง basic เลยนะสำหรับเซอินเลยนะครับ มีแค่ขอลด cooldown นิดนึงนะครับสำหรับเซอินเพื่อให้ cooldown มันทันพอดีนะ ตัวละครอื่นๆนะครับไปดูที่โคอี้ก่อน โคอี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเอามาใช้ในโหมดนี้นะครับ ซึ่ง โคอี้เนี่ย ต้องเป็นตัวละครที่มี speed สูงสุดในทีมนะครับก็คือใส่สอง speed เลยนะครับ เกราะไม่ต้องใส่นะครับทำไงก็ได้ให้ตัวบางที่สุดเลยนะฮะ จริงๆเลเวลสี่สิบสี่ ไม่ได้ ห้าสิบกำลังดี เอา ห้าสิบ บวกสิบ นี่แหละกำลังดี ควรมีเลือดนิดนึงให้มันแบบ โดน skill เดียวแล้วไม่ตายไปเลยนะฮะ ให้มันรับได้สักสอง skill อ่ะ แหวนก็จะใส่แหวน อ่าจริงๆผมใส่อันนี้มามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนะ เพราะว่าบอสมีทะลุวับสอง skill ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใส่ก็ได้ gem นะครับ ควรมีเร่ง Gauge Awake หนึ่งเม็ดนะครับ อันนี้ค่อนข้าง request ละกันนะครับหนึ่งเม็ดเพื่อให้ Gauge Awake เต็มเร็วๆนะครับ โอเรนอ่าไม่ใช่สิต้องบอกว่าลูกไฟจิตวิญญาณเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับลด cooldown เนี่ยเอาออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้นะฮะห้ามใช้เลยด้วยลด cooldown ออกไปเลยเพิ่มป้องกันอะไรเอาออกให้หมดนะครับ limit break จริงๆ ถ้าถอดได้ก็ถอดนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกไปควรจะยืนรับได้หนึ่ง skill นะครับ ไม่ตายนะ ต้องโดนหนึ่ง skill แล้วไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นผมของผมเนี่ยเซตประมาณนี้โดนหนึ่งทีไม่ตายนะครับ โอเคสำหรับโคอี้หน้าที่ของโคอี้คือเริ่มมานะครับ ผมจะใช้ skill ล่าง skill ล่างของโคอี้ในโหมดเนี่ย มันจะเป็น skill ของเรเชลสอง skill combo กันเลยใน skill เดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นออก skill นี้ปุ๊บ แล้วมัน cooldown นาน มันจะ เราไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะวนกลับมาเร็วนะครับ เราจะตั้ง auto skill นี้เป็น skill หนึ่งแล้วก็เราจะให้ skill Awake เป็น skill ที่ สอง โดย skill Awake เนี่ยจะเพิ่มตั้งสถานะสอง turn เราเล่นจนจบเนี่ยใช้เวลาประมาณสอง turn พอดีนะครับหนึ่งถึงสอง turn พอดี แล้วก็ได้เลือดเทียมมาอีก สี่พัน ซึ่งเยอะมากๆนะครับทำให้เราเล่นได้อย่างสบายนะครับ รวมไปถึงขจัด debuff จาก skill แรกที่เราโดน debuff มาด้วยนะฮะ ส่วน passive อื่นๆนะครับ เช่น ลด damage อันนี้เราต้องยอมเสียไปนะฮะ แล้วก็ ตัวละครตัวอื่นในทีมเนี่ยอาจจะต้อง request ของที่เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ คือไม่ใช่บอกว่า คือมันไม่ใช่ของที่แบบว่าจะหายากมาก คือควรจะมีของที่อึดขึ้นมาหน่อยนะครับ เช่นเรเชลนะครับ
จงสลายไป
อาวุธไม่สำคัญนะครับอาวุธไม่สำคัญ
ต่อหน้าโลงสร้างโลก
เกราะเลือดนะครับ ให้ดีที่สุดเลย เน้นอึดเลยนะครับ เลือดที่ดีที่สุด แหวนหลบนะครับ หลบหลีกนะครับ แหวนข้างบนนี้เป็น option อะไรก็ได้ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เน้นเป็น option หลบนะครับ gem สีเขียวทั้ง สาม ชิ้น ถ้ามี gem ป้องกันก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นพวกลด block damage หรือเพิ่ม อ่า อ่าลด block damage ก็ได้นะครับ ใส่คู่กับ gem block นั่นเองนะฮะ ที่สำคัญคือ gem เร่ง Gauge Awake นะครับหนึ่งเม็ด แล้วก็ potential ลูกไฟอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ ว่าใครมีอะไรนะครับ ให้อึดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยเล่นจบเนี่ยแทบจะ ไม่เป็นไรเลย คือเลือดลดไม่เยอะนะครับนิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ของไม่ถึงเนี่ยก็น่าจะพยุงจนจบได้นะครับ อย่างเรเชลเนี่ยมี สอง ชีวิตไม่ค่อยเป็นมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ คือตายแล้วเกิดมาใหม่ได้นะครับ อ่านี่สำหรับเรเชลนะครับ ไอรีนก็เช่นเดียวกันก็ใส่อึดเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะ
ฉันต้องปกป้อง สิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้
ใส่สองเลือดนะครับ แหวนหลบเช่นเดียวกัน gem ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าของไอรีนเนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเพิ่มพลังป้องกันก็จัดไป ถ้าไม่มีก็บล็อกกับลด block damage ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะใส่เป็นดูดเลือดนะครับเผื่อออกไปตีจิ้มปกติแล้วก็ดูดเลือดมาก็จึงหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็นิดนึงนะครับ อ่าสำหรับไอรีนนะครับ ซีกนะฮะซีกเนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยจำเป็นสำหรับทีมนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่า
จำเป็นต้องหยุดยั้งความบ้าคลั่งเอาไว้ไหม
ก็ช่วยในเรื่องของ buff เป้าเดี่ยวนะครับ buff เป้าเดี่ยวเนี่ยจะเกิดจากเมื่อเซอินโต้หรือตีติด speed นะครับ จะเกิด Special Attack Special Attack เนี่ยจะสร้าง damage เป็น หนึ่ง ครั้ง ซึ่ง หนึ่ง ครั้งเนี่ยนับว่าเป็นไม่ใช่ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง เป้า หนึ่ง ครั้งอ่ะนับว่าเป็น skill ความเสียหายหนึ่งเป้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาซิกมายืนเฉยๆก็ได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ซีกเนี่ยมี buff คุกคาม เวลาบอสตีติด speed เนี่ยมันจะช่วยดูดมาหาซีกได้ทำให้ตัวละครอื่นเนี่ยสบายขึ้นเนื่องจากว่าซีกเนี่ยมันถึกพอสมควรนะครับอ่ะอาวุธผมใส่เป็นสอง speed นะครับสำหรับซีกแต่ว่าต้องน้อยกว่าโคอี้นะอ่ะผมเลยใส่ไปของ พี วี อี แทนเพราะมันบวก speed ไม่เยอะนะครับ
จำเป็นต้องหยุดยั้งความบ้าคลั่งเอาไว้ไหม
แต่สอง speed เพื่อมีจังหวะออกไปฟันแล้วลด cooldown ได้อะไรแบบนี้นะฮะเกราะเลือด เช่นเดียวกันนะครับ แหวนหลบเช่นเดียวกันนะฮะ gem ก็เช่นเดียวกันอีกทีนั่นแหละนะฮะว่าเพิ่มมันป้องกันถ้าไม่มีก็ลด block damage เพิ่มบล็อกดูดเลือดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นจีเพราะว่าลด cooldown ผมค่อนข้างเพียงพอ อาจจะมีจังหวะ หนึ่งถึงสอง วิที่ออก skill ไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถรอได้นิดหน่อยรอได้นะครับ แต่ turn มันจะไม่ไหลมากนะฮะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ อาจจะจัดสถานะเพิ่มตั้งสถานะให้แถวหน้าก็ได้นะครับอ่าเพิ่มตั้งสถานะให้แถวหน้านิดนึง แต่ว่าเรามีตั้งสถานะอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้สำหรับทีมนะครับ แล้วก็ passive นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตีธาตุมืดแรงขึ้นนะครับ เพิ่มความเสียหาย ห้า เป้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มความเสียหายนะฮะอ่าที่เหลือก็เป็นแบบเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มตอบโต้ของเรา เพิ่ม speed ไปนะฮะ เพิ่ม critical ตามปกติเลยนะฮะ วิธี set auto ของผมในทีมนี้นะครับ ก็ผมจะกดให้เป็น skill awake ของโคอี้ skill แรก แต่จริงๆแล้วมันก็คือทำงาน skill ล่างก่อนนั่นแหละ ก็คือกด skill ล่างนะครับ แล้วก็ไป skill awake นะครับ skill ล่างเนี่ยมี cooldown ร้อยแปดสิบวินานมากๆ เพราะฉะนั้น พอเรากดสอง skill นี้เสร็จเนี่ยปุ๊บ เราจะปล่อยให้โคอี้มันตายไปเลยเว้ย พอโคอี้ตายเสร็จปุ๊บ เราก็จะไม่ต้องกังวลว่ามันจะหมด skill ล่างซ้ำๆๆๆๆเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ ก็จะทำให้แก้ปัญหาจุดนั้นได้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill awake ของเซอิน แล้วก็ skill โจมตีของเซอิน เพราะฉะนั้นพอโคอี้ตายเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะเล่น skill ของเซอินตัวเดียว มันจะฟันได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าบอสออก skill มาเราโต้ตีติด speed อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สามารถสู้กับบอสได้อย่างสบายใจเลยนั่นเองนะฮะ ทีมนี้จะใช้องค์ประกอบน้อยกว่าทีมของเอสปาด้านะครับ อย่างเอสปาด้าเนี่ย จริงๆผมลืมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามันต้องมี buff เร่งเกตเอาไว้ของ buff กิลด้วย มันถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าพอตั้ง auto แล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงนั่นเองนะครับ อืม ย่าย่าย่า ย่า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  อ่ะก็มาถึงก็หมุนติ้วๆไปก่อนนะครับลด ความโจมตีเพิ่มความเสียหายนะครับลดเกราะอีกฝ่ายนะครับ buff ทุกอย่างครบเลย แล้วก็โคอี้เนี่ยควรโดน skill นี้แล้วไม่ตายนะ เพราะว่า โคอี้เนี่ยจะต้องกด skill awake นะครับแต่ผมก็งงนะว่าทำไมมันศูนย์นะเมื่อกี้นะฮะ ผมว่าผมเห็นบอสมี skill ทะลุ buff สอง skill นะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ เป็นว่าโคอี้เปิดก่อนแล้วนะครับ ก็สบายแล้วนะ damage จะเห็นว่า damage เนี่ยไม่ค่อยเข้าพวกตัวอื่นๆเลยนะฮะ
ต้องกำจัด
เซอินเกตยังไม่เต็มนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอเกตเต็มไปนะฮะ อันนี้อาจจะมีจังหวะเสียเวลานิดนึงนะครับเพราะว่า อ่าจังหวะบอส cooldown ไม่ทันแล้วจังหวะเรา cooldown ไม่ทันนะอ่าไม่เป็นไร อ่าเกตเต็มแล้วเดี๋ยวเราแปลงร่างนะครับ
ถึงเวลาแล้ว
โอเคก็เรียบร้อยนะครับต่อไปก็รอไซอินฟาดเรื่อยๆนะครับ
อยู่กับเงาแห่งปีศาจ
ทีมผมสำหรับ ไอ ดี ผมเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่นาทีครึ่งนะครับสี่นาทียี่สิบวิอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีของที่สมบูรณ์กว่าผมเนี่ยน่าจะตีได้เร็วกว่าน่าจะเหลือแค่สามนาทีห้าสิบหรือว่าสี่นาทีเป๊ะๆอะไรอย่างงี้นะ นะฮะโคอี้ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะก็ปล่อยมันตายไป cooldown skill ล่างของโคอี้ยังติดอยู่นะยี่สิบวินะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลด cooldown ให้โคอี้นะมันจะ cooldown นานมากๆเลย ยังไม่ตายฮะโคอี้ไม่เป็นไร ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยนะ
เสียงกรีดร้องของพวกเธอน่ะ
เห็นไหมตีบอสค่อนข้างแรงนะครับหนึ่งนาทีก็ได้ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ โอเคโคอี้ตายแล้วนะฮะโดนทะลุ buff ไปนะครับ
มีช่องโหว่
เอ๊ะภาพมันกระตุกกระตุกแข็งๆเนาะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
สงสัยเซต เซตค่า BlueStacks ไม่ถูกนะเนี่ย คือ BlueStacks มันมันเพิ่งอัปเดตนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับมันก็เลยบอกว่าต้องจูนนิดนึงนะ อ่าโอเคนะก็เรื่อยๆนะ ใครที่ยังแบบว่า อ่ามีประดับตุนไว้ไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะมาฟาร์มไว้นะสัก คือลงรอบหนึ่งเนี่ยเราจะได้หนึ่งร้อยแต้มนะครับหนึ่งร้อยแต้ม ลงหนึ่งร้อยรอบนะครับจะได้การันตีหนึ่งครั้งนะ ก็ ถ้า ลงสักวันละร้อยรอบถ้าเกิดใครไม่ไหวนะครับไม่มีเวลาพอก็อาจจะลงสักวันละสามสิบสี่สิบรอบนะครับสัก สองสาม วันเนี่ยเอาการันตีสักกล่องนะครับอาทิตย์หนึ่งได้สักสามกล่องนะ ก็อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงของรายทางนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยตีครบพันแต้มเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อันอะแถมๆมาให้นะ คือถ้าเกิดดวงไม่ซวยมากนะครับ มันก็จะได้ลายทางมาบ้างนะ แต่ว่า ถ้าซวยจริงๆนะครับ ถ้าซวยจริงๆก็ได้การันตีหนึ่งอันก็ถือว่าก็โอเคอ่ะ เออ นะ <laughs> เพราะช่วงนี้มันลดกุญแจอยู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะตุนๆไว้หน่อยได้นะ อันนี้ผม cooldown ติด cooldown นะครับ ห้าวิเห็นไหม ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวมันก็
ขอ
เสียเวลานิดนึงนะครับ
กว่านี้ เสียงกรีดร้องของ
แต่ turn มันไม่ไหลมากอยู่แล้ว เพราะว่าเราเราใช้เวลาไม่นานนะ มันก็ ไหลไปนิดนึงนะครับ จังหวะ turn ของตัวละครมันไหลไปนิดนึง แต่ว่ายังไม่ครบ ทั้งห้าตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ หลังจากอัปเดตใหญ่นะครับ มันจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องระบบ turn ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าทีมแบบนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่อีกทีนะครับ เรื่องระบบคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมจัดให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ใกล้ตายแล้วนะฮะ
เสียงกรีดร้องของ
อ่ะก็ตกไปที่สี่นาทีกว่าๆนะ อืม อ่านี้บอสผ่านไปหนึ่ง turn แล้วจะเห็นว่า buff ของบอสเนี่ยกระพริบแล้วนะฮะ อันนี้คือเพิ่งผ่านไป turn หนึ่ง แต่ว่าเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะเราเคลียร์แล้วนะฮะ แค่ turn เดียวเอง
ขอฟัง
โอเค เรียบร้อยช็อตนี้
เสียงกรีดร้องของ
โอเคครับ ก็มาฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับอ่า auto farm มังกรเครื่องประดับนะครับสำหรับใครที่ยังแบบว่าใช้ทีมที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับซึ่งมันก็นานแล้ว
จะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
โคอี้มาผมก็ยังไม่ได้แนะนำทีม auto ใหม่เนาะผมก็ลืมไปเลยนะ ก็อ่าถ้ำลับปรากฏด้วยนะครับ <laughs> ส่วนอ่ะพูดถึงถ้ำลับนิดนึงก็ได้ ถ้าเกิด ใครเจอถ้ำลับนะครับ ก็ ใช้ทีมนี้ได้ไหมก็เกือบได้นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับจากโคอี้เป็นคริสนะครับ แทน ให้เปลี่ยนจากโคอี้เป็นคริสนะครับ แล้วก็ ให้มาถึงเนี่ยต้องเล่นมือนะ มาถึงก็ปล่อยทุกตัวตายหมดเลยนะครับ ปล่อยให้มันตายให้หมดก่อนอย่าเพิ่งไป rebuff อย่าเพิ่งไปอะไรนะ ปล่อยทุกคนตายให้หมดนะครับ แล้วก็ค่อยใช้คริสนะครับ ชุบขึ้นมานะครับ พอคริสชุบขึ้นมาครบทุกตัวนะครับ ต้องรอทุกตัวนะคริสชุบขึ้นมาครบทุกตัวเสร็จแล้วเราก็เล่นตามปกติคือใช้ debuff ของเรเชล skill บน skill ล่าง แล้วก็เซอินฟันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็แป๊บเดียวจบเหมือนกันนะครับ ไม่ยากอะไรนะสำหรับ ทีม ตีมังกรนะครับ ล่าสุดนะ น่าจะเป็นทีมล่าสุดแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายก่อนการอัปเดตนะฮะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ